มุมมองผมเนี่ยผมเห็นพระที่สักเนี่ยผมก็มีข้อสงสัยในใจของผมนะว่า เอ่อท่านจะสักเพื่ออะไรความขลังอย่างนี้เหรอ ความขลังความสวยงามอย่างนี้เหรอ ผมมองว่า เราไม่ต้องสักอะไรเยอะแยะครับจริงๆแค่ใจเราเนี่ยเอ่อรักษาศีลห้ารักษาแค่ศีลห้าก็พอ ไม่ต้องไปสักให้มันดูเลอะเทอะดูเปื้อะเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆนะครับบางทีคำที่เขาเขียนมาอย่างเงี้ยที่เราสักสักสักกันอยู่เนี่ยบางบางคำเขาอาจจะด่าเราอาจจะเขียนมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้เราก็ไปคิดว่าโอ้มันเท่มันขลังมันเหมือนผู้ต้องขังนะมันมันไม่ได้เท่อะไรเลย มันไม่ได้ดูดีมันไม่ได้ ไม่ได้สวยเลยครับ ถ้าเราจะสักผมว่าเรานี่สักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ที่ใจเราเนี่ย รักษาศีลห้าให้มันให้มันสวยงาม